มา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 ค่ะ มารับเอาความสดชื่น ดูสิคะดอกบานชื่นแม่แต๋วชูช่อดอกเต็มไปหมดเลย นอกจากดอกบานชื่นสวยๆแล้วนะคะแม่แต๋วยังมีมะเขือเทศลูกน่ารักน่ารัก สีแดงเชียว ดูสิคะ เต็มไปหมดเลย เห็นไหม ลูกที่ยังไม่สุกก็มีเห็นไหมเขียวๆเต็มไปหมด ดูสิคะข้างรั้วก็เต็มเลย เห็นไหมคะ ดูค่ะ ดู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  ลูกสวยๆทั้งนั้นเลย เห็นไหมคะ นี่ก็กำลังสุกเลย ดาวเรืองแม่แต๋วก็ต้นนิดเดียวดูสิคะ ดูดอกค่ะ ดูดอก และที่สำคัญดอกตูมเต็มเลย นี่พริกก็ไม่น้อยหน้านะคะ แซงกันขึ้นจะขึ้นไปถึงไหนเอ่ย สวัสดีค่ะ พบกับแม่แต๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้สำหรับปัญหาต้นไม้บ้าใบนะคะ มีแต่ใบปลูกแล้วไม่ยอมออกดอกสักทีนะคะ หรือว่าเวลาออกดอกแล้วออกมานิดเดียว วันนี้นะคะ แม่แต๋วจะมาชวน ทำฮอร์โมนไข่นะคะ เมื่อถึงช่วงที่เขาจะออกดอก นะคะ เขาก็จะ ออกดอกเต็มที่นะคะ ออกดอกเยอะๆ แล้วก็ส่งผลให้เขาสามารถที่จะติดผล นะคะ ให้เราได้รับประทานนี้ เดี๋ยวตามแม่แต๋วมาเลยนะคะ เราไปทำด้วยกัน วันนี้แม่แต๋วใช้ไข่ 10 ฟอง น้ำตาลทรายแดงนะคะ แป้งข้าวหมากนะคะ แป้งข้าวหมากแบบนี้ แป้งข้าวหมากบดแล้ว ยาคู แล้วก็ขวดน้ำอัดลม1ขวดนะคะ สำหรับใส่ฮอร์โมนของเรา เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ด้วยการตอกไข่ลงในอ่างผสม ตอกลงไปเลยนะคะ ทั้งหมด 10 ฟองนะคะ ไข่อุดมไปด้วยโปรตีนสูงมากนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีธาตุอาหารรองต่างๆอีกมากมาย หลังกระบวนการหมักแล้วก็จะได้กรดอะมิโนที่พืชสามารถที่จะนำไปใช้ในการบำรุงต้นบำรุงดอกได้เลยนะคะ จากนั้นเติมน้ำตาลทรายลงไปนะคะ 3 ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายจะเป็นอาหารอย่างดีของจุลินทรีย์นะคะ ที่จะใช้ในการย่อยไข่ของเราค่ะ ต่อด้วยลูกข้าวหมากบดนะคะ 2 ช้อนชา ในแป้งข้าวหมากนะคะ จะมียีสต์ที่จะช่วยในการหมัก และก็ในการย่อยสลายให้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เติมยาคูค่ะ หมดขวดเลย ในยาคูนะคะ ก็จะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลลัสจำนวนมหาศาลเลยทีเดียว ที่จะช่วยในกระบวนการหมักเช่นกัน จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันดี โดยเฉพาะแป้งข้าวหมากจะละลายยากนิดนึง คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่ง
คนทุกอย่างให้เข้ากัน
ส่วนผสมของเราเข้ากันดี
จนกระทั่ง
สังเกตดูเห็นไหมคะ เหมือนกับเราทำน้ำสลัดเลยค่ะ ดูค่ะ แบบนี้นะคะ
จากนั้นเราก็เตรียมขวด
จากนั้นกรอกลงขวดเลยนะคะ กรอกลงขวดน้ำอัดลมที่เราได้เตรียมไว้ นี่เห็นไหมคะ 10 ฟองก็จะได้ประมาณนี้ ปิดฝาค่ะ ปิดให้แน่นๆนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเขย่ากันอีกทีนึง เพื่อให้ส่วนผสมเข้ากันดียิ่งขึ้นนะคะ เขย่าเลยค่ะ
นี่ก็คือที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แม่แต๋วแนะนำให้ใช้ขวดน้ำอัดลมนะคะ เพราะว่าในขณะที่เราหมักมันก็จะมีแก๊สเกิดขึ้นนะคะ น้ำอัดลมเขาเป็นขวดที่ออกแบบมาสำหรับที่มันมีแรงดันเยอะๆอยู่แล้วนะคะ ถ้าใช้ขวดน้ำธรรมดาก็จะแตกนะคะ เห็นไหมคะ เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเหลวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะเขย่าอีกทีก็ได้นะคะ นี่หมักไว้ 7-14 วันนะคะ เก็บไว้ในที่ร่ม หลังจากนั้นเราก็สามารถที่จะนำเอามาใช้ในการราดรดหรือว่าฉีดพ่นต้นไม้ของเราได้นะคะสำหรับเปลือกไข่นะคะ เอาไปตากแดดไว้นะคะ ให้แห้งเสร็จแล้วเราก็จะมาบดนะคะ เสร็จแล้วก็จะมาบดทำน้ำหมักเปลือกไข่นะคะ เพื่อที่จะสกัดเอาสารแคลเซียมออกมานะคะ ใช้ประโยชน์ได้อีกเยอะนะคะ
เรามาดูกันค่ะ หลังจากแม่แต๋วหมักไปได้ 7 วันนะเขียนวันเดือนปีไว้นะคะ
คะ
เผื่อเราลืม แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางปิดอีกทีนึง เพราะว่ากลัวพวกแมลงต่างๆจะเข้าไปข้างในนะคะ ลักษณะก็จะเป็นข้นๆนะคะ ดูสิคะ เป็นข้นๆ เหนียวๆ หนืดๆนะคะ สังเกตว่าจะมีการเกิดการย่อยสลายด้วยนะคะ เนี่ยผ่านการหมักเห็นไหม เห็นไหมคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเขย่าอีกทีนึงนะคะ เขย่าให้เป็นเนื้อเดียวกัน ให้เนียนเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็เปิดฝาเพื่อที่จะให้แก๊สออกนะคะ เปิดเสร็จแล้วเราก็มาดูอีกทีนึง นี่นะคะ เนื้อก็จะเนียนแบบนี้เลย เห็นไหม เหมือนกับน้ำสลัดเลย เดี๋ยวแม่แต๋วจะเทให้ดูนะคะ ลองมาดูกัน เห็นไหมคะนี่ข้นๆเหนียวๆแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราเขย่า ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ กลิ่นเขาก็จะหอมๆนะคะ หอมๆ นี่เทก็จะหนืดๆแบบนี้ เทใส่ขวดไว้นะคะ ก็จะปิดฝาไว้เหมือนเดิม ปิดแน่นๆเขย่าอีกทีนิดนึง <laughs> เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วก็ เปิดให้หลวมนะคะ นี่ คลายออกแบบนี้นะคะ คลายออก ให้แก๊สออกแล้วก็หมุนนิดนึง แค่นี้เองนะคะ ไม่ยาก ปิดด้วยผ้าขาวบางนะคะ ใช้ผ้าขาวบางปิดลงไปแล้วก็ ป้ายวันเดือนปีของเรานะคะ ปิดอีกทีหนึ่ง เก็บไว้ในที่ร่มเหมือนเดิมนะคะ รอจนกระทั่งครบ 14 วันหรือไม่ก็ 1 เดือนไปเลยก็ได้นะคะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็นำไปเก็บไว้ในที่ร่มเหมือนเดิมนะคะ รอจนครบกำหนดแล้วเรามาดูกันอีกทีหนึ่ง เกือบ 1 เดือนเลยนะคะสำหรับการหมักฮอร์โมนไข่ของเรา เรามาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาดูข้างในกันค่ะว่าเนื้อไข่เป็นยังไงเห็นไหมคะ นี่ชั้นบนนะคะก็จะเป็นไข่ที่ เหมือนจับเป็นก้อนนะคะ แล้วก็ส่วนที่เป็นน้ำก็มีเห็นไหมคะนี่ นะคะ เดี๋ยวเราปิดอีกทีนึง แล้วก็เขย่าก่อนที่เราจะนำไปใช้กันนะคะ เราเขย่าจนเป็นเนื้อเดียวกันจนเนียนเลยนะคะ เราถึงจะนำเอาไปใช้ เตรียมน้ำมาเลยนะคะ บัวนี้ 10 ลิตรนะคะ ใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ที่เราทำเรียบร้อย 1 ช้อนโต๊ะนะคะ เทลงไปเลย แล้วก็คนให้เข้ากัน หลังจากที่เราคนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำไปรดไม้ดอกไม้ประดับ หรือว่าผักสวนครัวของเราได้เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อยากให้พืชผักสวนครัวหรือว่าไม้ดอกของเราออกดอกเยอะๆ อย่าลืมทำฮอร์โมนไข่นะคะ เพราะว่าคุณสมบัติเด่นก็คือการเร่งให้เกิดตาดอกนะคะ ออกดอกเยอะๆ วันนี้แม่แต๋วลาไปก่อน ลองเอาไปทำดูนะคะ จะได้มีดอกไม้สวยๆ มีพืชผักสวนครัวไว้รับประทานกัน สวัสดีค่ะ